อือ งัดลึกแห้งก็บ่ได้ไอ มากมายค่ะ อืม อืม
กำลังงามเลยครับผม
กำลังงามเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงปานาอาพี่พีซี่ทุกทุกท่านจ้า
ครับ
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวเล็กคือเก่า
แม่นครับผม
เขาเขารอบที่สองหน่อยเนาะตอนเช้าว่าสิเมื่อมาพ้อหมู่บักใหญ่เลยพี่น้องมหารปากดังเดี๋ยวสาวเล็กสิพาเก็บหมู่ใหญ่แห้งก็เลยสิเอาอีกคลิปนึงเนาะ
แม่นครับผม แม่นครับ แม่นครับ
เพราะว่าคลิปแรกย่านยาวโพดหน่อยเนาะ ไปลองไปลุ้นไปชมเมืองจ้าพี่น้องตื่นเต้นแห้งดีใจคัก
เนาะ
อุ้ยเว้าแห้งบ่ได้จุจุอย่าปากอย่าปากไปไปลุ้นไปงัดมวนๆมันๆนำกันจ้า
ใส่โอ้ย
เป็นร้อยพ่อคุณคุณคุณ
ตา ย
ปาดอีพ่ออีเม
สุดยอดเลยครับผม โอ
โอ้ยกำลังสิ้ออกไปรถพี่พี่โอ้ยสูงมันให้
ย
โอ้ยสูงเลย
หลายหลายแห่งครับผม
สูงไรเนี่ย โอ้ย
อืม
คุณคุณคุณ โอ้ย
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
เจ็บ เจ็บโอ้ย
โอ้
รถเป็นโอ้ย
ยรถหลายแห่ง
ทางทางเลยดิ้
เฮ ย
อุ้ยปากดังก็ไม่ได้มามาเก็บเลย เร็วๆ
อืม
โอ้ยขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
แม่นครับผม เขาเจ้ากายไปได้ยังไงเนาะ อืม ใจเย็นเนี่ยใจเย็น
จะกินบ่ได้
ได้
บ่ได้
<laughs> อืม จุ่มนี่ว่าแม่นสี่ร้อยสองร้อยอยู่บ่เนาะ
นับเอาเด้อ ก่อน จัง อืม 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 เหลี่ยมตา อืม อืมนี่ ตื่นเต้นพี่น้องสั่นไปหมด โอ้ย นี่มันคือจังหลุดมันก็จังหลุด ต้องเก็บข้างเดียว ขายาวเหี้ย
แม่นครับผม
ต้องงัดลึกขนาดงัดลึกก็ยังบ่สุดปานใด เอาซ้ำเท่าที่เอาได้ ก็จัง กำลังสิย่างออก ไปหอดรถ อุ้ยเลี้ยวมาละเขาตากผ้า ตากสากเลย อืมหักใหม่ก็หลายพุ่นโล หักใหม่ แน่นปึ้งเลย
ติดทางไว้เนาะ
แม่นจ้ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ใต้ เงาไม้ อืม
ตัวนี้เลยครับผมต่อเลย
ยาวเลย โอ้โห หักไม้คักเลย อีก
เอ้ยเหยียบกระพ้องกันบาด หลาย
มันบ่เห็น
อือแตกเลยนะ
ออกไกลๆเด้อ ลูกให้เต่าเก็บก่อน อืม
ตกขึ้นกันเปล่า
หักใหม่เลย
อืม
หางยาวๆ อุ้ย งัดลึกแห้งก็บ่ได้อาย อือหือ งาใหม่อ่ะ อุ้ยค่ะ ยาวเป็นศอก มีแต่หักใหม่ อุ้ย หักใหม่อีกแล้วอ่ะ หักใหม่ค่ะ โอ้ อืม
กำลังงามเลยครับผม
กำลังงามเลย อืม มันบ่มีหักใหม่นี่โอ้ย ขายาวสุดยอดเลยเด้พุ่นน่ะ
สุดยอดเนาะ อืม
จ้ะ นี่ นี่แต่หักใหม่
อืมใหญ่เนาะ
หมูใหญ่แฮงสิ อุ้ยขาเสียดายเด้พี่น้อง อื้อหือ
สงสัยออกทางนี้ก่อนเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ย หักใหม่เนาะหักใหม่
เก็บเห็ดปวกเงียบกิ๊บ หลุนครับผม
อือหือ ตัวนี้เห็ดแต่หักใหม่หลาย
เพิ่นอยู่ในโพนเลย โพนน้อย แต่ดินทรายขาเพิ่นสิยาวเลย
อืม บ่ต้องห่วงปวกเด้อจ้ะปวกเพิ่นอยู่ลึกแรง
แม่นครับผม โพนนี่เคยเก็บเกือบ เนาะตั้งแต่เก็บเห็ดปวกมา ก็ได้
โอ้ย โอ้ม่วนแท้มื้อนี้เก็บเห็ด ตื่นเต้นบักคัก สั่นสู้ขนาดเลย <laughs> สั่นสู้ขนาดเลย
อืม
อืม ยังบ่สุด โอ้ย
อืม
โอ้
มันอ้วนกับบ่นะ
ยขา อืม อืม ขาด โอ้ย อ้ายเอ้ยงาไม้เฮ็ดจั่งใด อืมขาดแล้ว อือ
เป็นหยัง
หากไม้อ้าย จังบ่ออก งาไม้นี่ อือ อือ
อุ้ยหอม
อือ ขาดแล้วโอ้ยนี่พี่งาไม้ งัดก็บ่ได้ อู้ ลูกแฮงแต่ฟ้าว อืมขาหัก อืม โอ้ย โอ้ย งาไม้ได้ยินบ่พี่น้อง งาไม้หนีบอ้าย เฮ็ดจั่งใดวะ อือ มาซอยเนี่ย อืม
โดนเข้ามาข้างในวะ
นี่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  เห็นไหม มันสิลงคุณน่ะ อือ โอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย งาไม้หนีบ อืม อืม ถ้าบ่มีหากไม้เลย ดี
สุดยอดเลยเนาะ
คือจั่งสิได้ อลังการขนาด
เฮ้ยนี่ก็สุดยอดแล้ว
นี่ เนาะ อือ เหยียบเพิ่น หากไม้ดังพัวพัวโดด ขาดหมดเห็ดข่อย อืม ขามันข่อยยาวนี่
เพิ่นอยู่โพนเด้
อืม อืมอืม เสียงปอกๆเลย อืม อืม ค่อยๆเฮ็ดกันเนาะค่ะ อีกดอก ใหญ่ค่ะ ดอกเดียว พี่น้อง
อืม
สอรี่ฝ่าวแห้วไร กองไว้ขออนุญาตเด้อ
แม่นครับผม
อย่าดราม่ากันนะคะ เดี๋ยวแต่ผู้ถือเนาะ บางท่านเพิ่นก็ว่ากองไว้มันบ่ออกอีกแต่หม่องนี้เซาเล็กได้เก็บดุอยู่
แม่น
ได้เก็บเกือบซุปี
แม่นถ้ามาถ้ามาทันเพิ่นเนาะ
แม่นถ้ามาท่านเพิ่น
ครับผม ถ้ามาซบจังหวะโอกาสเพิ่นออกนะครับผม
ว่า เฮาสิคาแต่ใส่ใส่กระตาบ่ได้นะจ๊ะพี่น้อง เนาะคนเก็บเห็ดปวกก็สิฮู้ๆกันอยู่ ว่าถ้าได้ยินเสียงมานี่ สั่นดดๆๆ เดี๋ยวเลี้ยงไปจั่งซี้ก่อน เนี่ยรถจอดอยู่ทางข้าง
อยู่ไกลรถแห้งครับผม
บ่ไกลรถอยู่ข้างทางเลย วันนี้ช่วงเห็ดปวกออกคนก็หลายแฮงเนาะ
แม่นครับ อู้รถหลายคันแฮงเป็นสิบ
เฮาก็ต้องฟ้าว อู้หลายส่วนทางนี้ ส่วนทางอื่นบ่ฮู้
แม่น
ส่วนทางนี้หลาย
แต่เห็นจอดอยู่นี่ก็เป็นสิบคันครับผม
จ้ะ เนี่ย
แล้วแต่ผู้หมานเนาะ
แม่นจ้ะ แต่เฮาก็หมาน
แม่นครับผม
เพิ่นเมตตากำลังสิออกไปรถ นี่กระตาเฮาอีกกระตานึง นี่ โอ้ยงามโพดงามโพ
แม่นครับผม
จักดอกบ่ฮู้บ่ได้นับเลยพี่น้อง
หูเดียวเต็มตาเลยเอ้าวางซะแล้ว
เนาะ โอ้ยวางจังไดล่ะ อ่ะจะค่อยไปใส่กระตา ใหม่ แล้วจังไปขูดขาเนาะเนาะ
แม่นครับผม
นี่ เออ นี่ เต็มตาปุลูบ่
ไป
อีกตาหนึ่งเฮาอยู่บน ไป โอ้ย มาจ้ะพี่น้อง หลังจาก เก็บเรียบร้อย
แม่นครับผม
อุ
สุดยอด้เลยครับแม่น
ยได้เต็มตาเลยทั้งจูมทั้งบานจูมก็หลายหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
บานก็บ่แม่นว่าบานแห้งเด้อบานงะๆพี่น้องเนี่ย
หวานสุดยอด หวานงามครับ
กำลังงะๆขายาวแต่เอาเลิกแห้งบ่ได้เนาะหากไม้แม่จ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
หากไม้หลายแห้งสาวเล็กงัดจนปวดแขน มานี่พี่น้องเฮาก็ย่างมาข้างทาง ตื่นเต้นบักคักเลยพี่น้อง
เว้าแรงก็บ่ได้
เว้าแห้งก็บ่ได้ อยู่ข้างทางโพด อุ้ยสุดยอดเอาคลิปแรกเฮาก็หมานอยู่หน่อยเนาะ
แม่นครับผม
เอา คลิปมื้อนี้ก็สิเป็นของวันที่หนึ่งเนาะ
แม่นครับ
รอบที่สองสาวเล็กก็สิพากลับบ้านเลยเด้อจ้ะตอนนี้ก็ สองโมงแล้วเนาะกว่าสิฮอดเฮือนจ้ะพี่น้อง
สอง ก็ประมาณ โดนเติบครับผม
พอพอออกมามาพอ หมู่เดียวเฮาเก็บหมู่เดียวเต็มตาพ่อเลยจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
ออกกลับบ้านแล้วเพราะว่าตั้งใจว่าสิกลับบ้านแล้วเพิ่นให้ปออีกหมู่หนึ่งนะ
แม่นครับผม
จ้ะก็เลยเก็บอีกคลิปหนึ่งเนาะเอาจ้ะสำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะขอบพระคุณทุกๆท่านที่เขามารับชมกดติดตามกดไลค์ให้สาวเล็กเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์จ้าสำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า ไป คลิปนี้ค่ะขอตัวเข้าไปหลายๆเด้อถ้างัดบ่ถึกใจเนาะจ้าพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดจังไดมันตื่นเต้น
แม่นครับผม ตื่นเต้น
ผู้ใดได้งัดเฮ็ดบัวก็สิฮู้สึกว่าเป็นจังไดเนาะ
แม่นครับผม
สาวเล็กแห่งแต่คนตื่นเต้นไว้ไปกลับบ้านกันจ้า